คุณเคยเป็นคน นาที เลขาอยู่กับคุณมา3 ปีแล้วหรือ ไม่เคยเห็นเลย ครั้งไหนที่พาเธอออกไปพบปะสังสรรค์ให้เธอดื่มน้ำผลไม้ล่ะ แม้แต่ช่วงมีประจำเดือนก็ต้องดื่มเหล้า มันไม่เหมือนกันเลย เลขานุการหลงมีความสามารถดี ฉันไม่ง่วงฉันอยากรอพี่จันทราไปด้วย ฉันเคยบอกว่าพวกเราเลิกกันแล้ว การกลับมาครั้งนี้ฉันมารายงานงาน โครงการที่ฟงเฉิงได้เสร็จสิ้นแล้ว สัญญาจ้างงานของฉันก็จะหมดในอีก3 วัน ในช่วงนี้ฉันจะอยู่ที่บริษัทเพื่อส่งมอบงานให้เรียบร้อย โปรดลงชื่อในใบลาออกของฉันในภายหลัง เลขาหลูคุณยังคงงอนฉันอยู่เหรอ งอน เพราะไปโยแย่งที่ทำงานของคุณ คุณไม่เชื่อฟังคำสั่งของฉัน ดื้อดึงไปทำงานที่เฟิงเฉิง คุณยังหวังให้ฉันเก็บที่ทำงานของคุณไว้เหรอ นั่นก็ดีมากเลย แค่ให้คุณเซ็นชื่อในใบลาออกของฉัน ฉันจะจากไปทันที ลู่ซั่งหยุยซั่วซ่ง ตอนนั้นคุณเป็นคนช่วยฉันชำระหนี้สินให้ฉัน3 ล้านหยวน แต่ฉันก็ได้นอนกับคุณมา3 ปี พอจะเท่ากันแล้วหรือยัง คุณถึงต้องการความสัมพันธ์ของเราขนาดนี้ ไม่งั้นละ ทิ้งเฉิงวันนี้เราจะคุยกันให้รู้เรื่องเลยนะ ฉันรู้ว่าเธอชอบแบบประโยชน์ ใจบริสุทธิ์ย่อมมีพลัง3 ปีที่ผ่านมา ฉันก็แค่สิ่งบันเทิงยามเหงาของคุณ คุณรู้ดีว่ามันเป็นอย่างไร ฉันไม่รักคุณ คุณก็ไม่รักฉัน ไม่ใช่คำพูดสำหรับคุณ แต่สำหรับฉันคุณไม่เคยรักฉันเลย ดูเหมือนว่าคุณจะรู้จักชะตาของคุณดี เมื่อคุณรู้ความจริงนี้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าทำไมตอนที่คุณบอกฉันเอง หัวใจของฉันถึงยังเจ็บอยู่สักที ดังนั้นฉันจึงลาออกจากงาน ทุกคนต่างมีความสุข ส่งใบลาออกไปแล้ว ฉันจะเซ็นชื่อ ก็ขอบคุณคุณเหวินล่วงหน้าแล้วกัน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ สัญญาของเธอกับบีหยุนยังมีเวลาอีก3 วัน ตอนนี้กลับไปทำงานของเธอให้ดีเถอะ
滚回去做好自己的工作。
ไม่เชื่อก็ไปตรวจสอบ video surveillance คุณไม่ได้ยินหรือไง video surveillance มันเสียอยู่พอดี คุณตะโกนพอแล้วหรือยัง ตัวเองทำผิดมีสิทธิ์อะไรมาด่าคนอื่น ท่านประธานเวิร์นผมไม่ได้โกหกจริงๆ ฉันเชื่อใจคุณหยางถิงจอดจูบกันมา3 ปี ช่างคิดว่าถึงแม้คุณจะไม่รักฉัน ก็ควรเข้าใจนิสัยของฉัน แต่ที่แท้คุณไม่ไว้วางใจฉันเลยแม้แต่เรื่องพื้นฐาน ฉันจะพูดประโยคสุดท้าย ฉันไม่ได้ทำอะไรกับเชือกเลย ก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะไปจับเชือก แล้วถึงแม้ว่ากล้องจะเสียพอดี ก็ไม่แน่ว่าจะไม่มีหลักฐานอื่นๆเหลืออยู่ คุณแน่ใจหรือว่าผมเป็นคนจับเชือก ไม่กล้าพูดคำแก้ตัว พี่จางอยู่ ถึงแม้ว่าผมจะเคารพคุณมาตลอด ก็ยังอยากช่วยคุณอยู่ดี แต่ว่าวันนี้เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น ฉันไม่คุ้นเคยกับการพูดเท็จ นายแน่ใจว่าเห็นฉันขยับเชือกด้วยตาของนายเอง ลูเซียนอยู่คำถามเดิม นายจะถามกี่ครั้ง ถ้าฉันหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าเป็นนายที่กำลังพูดเท็จ นายจะขอโทษฉันอย่างไร เดิมพันด้วยฝ่ามือ ฉันเดิมพันด้วยฝ่ามือของฉันอย่างไร จางหยวนจี้ ทำแบบนี้ฉันกลัวจัง หลงจางหยวนเธอหยุดได้แล้ว เมื่อกี้เธอไม่พูดมั่นใจว่าเห็นฉันขยับตัวหรอกเหรอ หรือว่าเธอยอมรับเมื่อกี้พูดโกหก เขาคงไม่สามารถหาหลักฐานอะไรได้จริงๆหรอกนะ เป็นไปไม่ได้กล้องวงจรปิดถูกฉันทำลายไปก่อนแล้ว ฉันจะมีหลักฐานอะไรได้ แน่นอนว่าเขาช่อฉนฉันแน่ ยิ่งในตอนนี้ ฉันยิ่งไม่สามารถแสดงความอ่อนแอได้ ฉันจะรับผิดชอบกับทุกคำที่ฉันพูด แน่นอนว่าฉันกล้าที่จะเดิมพันกับคุณ แค่ฉันไม่รู้ว่าคุณจะตรวจสอบนานแค่ไหน วันนี้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ขึ้น และมีงานตามมาอีกมากมายที่ต้องจัดการ ทุกคนต่างก็ยุ่งมาก ไม่มีเวลามากพอที่จะรอเอียงของคุณต่อเขา แม้ว่าฉันจะกระโดดลงแม่น้ำหวงผู่ก็จะถูกคนพูดว่าเป็นการฆ่าตัวตายเพราะกลัวความผิด ทำไมฉันต้องมารับความไม่เป็นธรรมแบบนี้ ถ้าถูกทำให้ไม่เป็นธรรมฉันไม่สามารถเรียกคืนได้เหรอ แค่ตบมือเดียวเท่านั้น ฉันทำให้เธอใจดีแล้วนะ ฉันยอมรับว่าฉันโกหก การตบนี้ฉันสมควรได้รับ แต่ฉันก็ไม่ได้แตะเชือกเลย ในวิดีโอก็ไม่มีภาพที่ฉันไปโดนเชือก คุณบอกว่าฉันดึงเชือกเพื่อใส่ร้ายคุณ คุณก็ไม่ใช่ใช้เรื่องนี้มาใส่ร้ายฉันเหรอ คุณมีคุณธรรมมากกว่าฉันตรงไหน ฉันก็แค่รู้สึกหึงว่ามีคุณอยู่ข้างๆ วัน ดังนั้นฉันจึงพูดไปในช่วงเวลาเครียดๆ ขอโทษนะ เป็นความผิดของฉัน ฉันไม่ควรใจแค่ขนาดนั้น ไม่ควรคิดว่าถ้าสังวีเจอมีตำหนิ จะไม่สมบูรณ์แบบอีกต่อไป หรือบางที เธออาจจะไม่ชอบเขาขนาดนั้น ก็จะสนใจฉันมากขึ้น ฉันรู้ว่าความคิดของฉันมันใจร้าย มันก็เป็นเพราะว่าเธอชอบเขาถึงจะสนใจฉัน ฉันก็เป็นฝ่ายที่สาม คุณไม่ใช่คนที่สาม เรื่องนี้จบลงแค่นี้ เกือบจะคำเก่าๆที่พูดไว้มันเป็นจริง คนที่ไม่ได้รับความรักต่างหากที่เป็นมือที่สาม คุณหวัง สัญญาจ้างงานของฉันกับปี้หยุนเหลืออีกแค่3 วัน แต่ฉันได้รับบาดเจ็บ เป็นอุบัติเหตุจากงาน ไม่สามารถกลับไปทำงานที่บริษัทได้อีกแล้ว ฉันจะให้โรงพยาบาลออกใบรับรอง นำไปมอบให้ฝ่ายบุคคลเพื่อขอลากิจ และยื่นคำร้องค่าเสียหายจากอุบัติเหตุ ขอให้คุณอย่าลืมคำสัญญาที่ให้ไว้ รีบเซ็นชื่อในเอกสารทั้งหมด อูโชค ยู นี่คุณจะมาหาเรื่องฉันอีกแล้วเหรอ คุณหวินคิดมากไปแล้วค่ะ ฉันบาดเจ็บค่ะ ฉันไม่อยากให้ใครมารบกวน ขอให้พวกคุณออกไปจากห้องของฉันเดี๋ยวนี้เลย หรือ เมเม พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ฉันยังมีงานอีกมากที่ต้องจัดการ ไม่มีเวลาคุยเรื่อยเปื่อย คราวที่แล้วถ้ามีอะไรก็ควรบอกตรงๆ นะ คืนนี้ คุณหลิวผิงหยวนผู้เชี่ยวชาญด้านการสะสม จัดงานประมูลการกุศลขึ้น เชิญผู้มีชื่อเสียงจากทุกวงการมาร่วมงาน ฉันเห็นว่าคุณกลับมาที่กูซีก็ยังยุ่งอยู่เสมอ ทำงานทั้งวันทั้งคืน บางครั้งก็ต้องจำนวนผู้เข้าร่วมจำกัด คุณชื่อเคยเป็นแค่เลขา และคุณลาออกจากงานแล้ว คุณได้เชิญมางานนี้ได้ยังไง ใครเหรอกลอุบายเล็กๆที่คุณทำก็เห็นได้ชัดแล้ว จะไม่พอใจกับฉัน ถ้ามีอะไรให้มาหาฉัน อย่าทำตอนนั้นคุณยังเล็ก ก็เลยไม่ได้บอกเรื่องนี้คุณ ไม่คิดว่าคุณจะจำเอาไว้ตั้งหลายปี ใช่ล่ะลูก เมื่อครอบครัวกูเพราะลูกสาวถูกคนร้ายฉุดไป พ่อแม่จึงรีบไล่ตาม คนร้าย ไม่ได้สังเกตรถของปู่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ถึงแม้ว่าการเสียชีวิตของปู่มีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวกู แต่ครอบครัวกูไม่มีเจตนาที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ ในเวลานั้น เราได้ทำข้อตกลงนอกศาลแล้ว ผ่านมาหลายปีแล้ว ถึงเวลาแล้วที่จะปล่อยวาง ฉันไม่เชื่อผู้ช่วยของคุณปู่ ชัดเจนว่าพูดว่าเป็นเพราะคุณปู่ชนะการประมูลของตระกูลกู ตระกูลกูตอบโต้ด้วยความจงใจทำให้คุณปู่เสียชีวิต ในสถานการณ์เร่งด่วนแบบนั้น ผู้ช่วยก็แค่เดาไปเรื่อย ถ้าจริงๆแล้วตระกูลกูมีใจคิดร้าย ทำไมตำรวจถึงไม่ไปหาเรื่องพวกเขาล่ะ มีเงินสามารถทำทุกอย่าง ต้องเป็นตระกูลกูที่ได้ติดต่อกับคนข้างบน ถึงทำให้ลูกชายมีความคิดที่คลั่งไคล้เกินไป เขาเพ้อเจ้อเกินไป คุณปู่ของเธอเสียชีวิต ฉันและแม่ของเธอก็รู้สึกเศร้ามากเช่นกัน เป็นเพราะงั้นเลย ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัว ทั้งเปิดเผยและลับหลังกับกูเจีย เราก็ปล่อยให้คุณทำ แต่ทุกอย่างเป็นรถของครอบครัวกู เราเพิ่งแย่งงานจากครอบครัวกูได้หนึ่งงาน เราจะโกรธหรือเปล่า แล้วความจริงคืออะไร คุณโจ คุณโจ เวินติงโจปล่อยฉัน ไม่อย่างนั้นจะทำอย่างไร 2 นาทีผ่านไปแล้ว ตอนนี้เราแปลกกันขนาดนี้แล้วเหรอ คุณฮั่น ฉันไม่ใช่ลูกจ้างของคุณแล้ว เราไม่มีความสัมพันธ์กันอีกแล้วจริงตอนมัธยมปลาย ฉันเรียกพี่ ถึงแม้ว่าเราไม่มีสายเลือด แต่ตามกฎหมายคุณก็ถือเป็นพี่ของฉัน ในช่วงเวลาที่ฉันไม่อยู่